สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เฮลั่น หมากคิมประกาศข่าวดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ทำเอาบรรดาเพื่อนในวงการบันเทิงพากันตื่นเต้นสุดๆ เมื่อคิมเบอร์ลี่ได้ออกมาโพสต์ภาพต้อนรับสมาชิกใหม่เป็นน้องหมาสายพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ โดยโพสต์นี้คิมเบอร์ลี่เขียนแคปชั่นว่า Welcome to our little family Harry สุภรัตน์ Let's have fun วันที่ สี่ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ Harry Tiffery Golden Retriever งานนี้บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนจ้า